ไปดูกฐินงานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นการถวายกฐินที่ฮือฮาเลยค่ะนะคะเป็นงานบุญที่เป็นการนี่คือของถวายวัดนะคะดินลูกรังคุณผู้ชมคะ
ฮะ
แทนการถวายปัจจัยกฐินที่นี่เขาถวายดินลูกรังกันแทนมาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้โฮ เป็นแถวเลย
เยอะมากจริงๆประมาณหกสิบคันรถผู้สื่อข่าวเราไปสืบทราบมานะคะแถวยาวแบบนี้เลยนี่คือกองกฐินนะคะไปถวายให้กับวัดเข็มทองอยู่ที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกแทนการถวายปัจจัยที่เรามักจะเห็นกันทั่วไป
อา
นะคะหนึ่งในสมาชิกกลุ่มรถบรรทุกคือคุณสมชายม่วงกาดบอกว่าถวายดินลูกรังเพราะต้องการให้ทางวัดเนี่ยเอาดินไปใช้ซ่อมแซมถนนในวัดที่เป็นหลุมเป็นบ่อจะได้มีสภาพที่ดี
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าถนนในชุมชนพังชาวบ้านก็ยังสามารถมาขอดินที่วัดเนี่ยไปซ่อมแซมถนนได้ด้วย
อืม
ก็คือถวายวัดก็เท่ากับถวายชุมชนเลย
ครับ
นะคะดินลูกรังที่ทางกลุ่มถวายให้วัดก็ไปซื้อกันมาเองห้าร้อยคิวคุณผู้ชม
ครับ
หกสิบคันรถแหมชาวบ้านมาร่วมกฐินกันเพียบเลยนะคะมูลค่าเกือบ สองแสน บาทอะค่ะก่อนหน้านี้ทางกลุ่มเขาก็เคยถวายกฐินดินลูกรังให้กับวัดอื่นมาแล้วปีนี้รวบรวมสมาชิกได้มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยค่ะ
วัตถุประสงค์เช่นเคยครับเรา
ตอนนี้ขอเรียนเชิญ
อยากจะทนุบำรุง
ท่านที่ขับรถลูกรังมานะครับ
วัดของเราให้ มีสภาพที่พร้อมที่จะประกอบประเพณีตามทางทางศาสนา
คณะกรรมการเรามีอาหารต้อนรับอยู่ทางด้าน หลังพระอุโบสถนะครับ
นะครับ ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์เช่นเคยครับเราอยากจะ
อืม
ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆท่านที่ได้ถวายกฐินในปีนี้ด้วยนะคะยังมีเวลากันอยู่ค่ะ
โอ้ ครับ ได้ใช้วัตถุประสงค์ชัดนะครับ
อืม อืมค่ะ